สวัสดีค่ะ Welcome to Learn English with ครูพิมพ์ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ช่องการเรียนภาษาอังกฤษของครูพิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก็มาพบกับครูพิมพ์อีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในวันนี้นะคะ บทเรียนของเราอยู่ในเรื่องของ leisure leisure นะคะ L E I S U R E leisure เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเจ้าตัว leisure เนี่ยแปลว่าอะไรค่ะ What is leisure? มันคืออะไรกันนะ leisure เนี่ยนะคะก็หมายถึงเวลาว่างค่ะหรือ free time นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่ว่า free time ไปแล้วเนาะ Free time is meant the time when you are free from work or other duties and can relax นะคะ หมายถึงช่วงเวลาค่ะที่นักเรียนฟรีหรือว่าว่างนะคะ โดยอาจจะเป็นว่างจากการทำงานนะคะ หรือเป็นหน้าที่ต่างๆนะที่นักเรียนเนี่ยต้องทำนะคะ ช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยสามารถที่จะ relax หรือว่าผ่อนคลายได้นะคะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราเรียกกันว่า free time เวลาว่างหรือ leisure นะคะ ซึ่งในเวลาว่างนั้นๆค่ะนักเรียนหรือคนอื่นๆเนี่ยก็มักที่จะมีงานอดิเรกใช่ไหมคะ งานอดิเรกเนี่ยเราจะเรียกว่า hobby hobby H O B B Y นะคะ hobby hobby เนี่ยแปลว่างานอดิเรก หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ กิจกรรมยามว่างค่ะ เราจะเรียกว่า free time activity นะคะ หรือเป็นกิจกรรมยามว่างนะ หรือจะเป็น leisure activity ก็ได้นะ ซึ่งจริงๆ ค่ะ เจ้าตัว leisure เนี่ยสามารถออกเสียงได้ สอง แบบเลยนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะฟังครูพิมพ์แล้วก็เอ๊ะครูพิมพ์ออกเสียงยังไงนะเนี่ย ดูไม่คุ้นเหมือนที่เคยเรียนเลยนะคะ ซึ่งสามารถออกได้ทั้งทางฝั่งของ ยู เอส คือออกเสียงเป็นสำเนียงอเมริกันนะคะ หรือทาง ยู เค คือออกเสียงสำเนียงเนี่ยเป็นทางฝั่งอังกฤษค่ะ
Leisure.
Leisure leisure นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย การออกเสียงเนี่ยจะเป็นในฝั่งของอเมริกันนะคะ
Leisure.
แต่ถ้าเราจะออกเสียงเป็นฝั่ง ยู เค หรือว่า British นะ เป็นฝั่งอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่า leisure leisure นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมยามว่างนะของเราที่จะเรียนกันวันนี้ Leisure activity นะคะจะมีอะไรกันบ้าง นักเรียนจำเป็นที่ต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ เพื่อไปประกอบในบทสนทนาที่จะเรียนกับ teacher ในครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่า teacher เนี่ยจะมาสอนนักเรียนว่า เมื่อทำการสนทนาถามตอบเกี่ยวกับกิจกรรมยามว่างเนี่ยเราใช้คำถามหรือคำตอบแบบไหนนะคะ ซึ่งมันจะจำเป็นมากเลยนะที่นักเรียนที่ต้องรู้คำศัพท์เหล่านั้นไว้ก่อนค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์ไปพร้อมๆกันค่ะ คำศัพท์แรกนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันอยู่บ่อยมากๆนะคะ นั่นก็คือ listen to music listen to music นะคะ คือการฟังเพลงค่ะอ่านักเรียนสามารถที่จะบอกใน ลักษณะของเพลงที่นักเรียนฟังได้ด้วยนะคะ เช่น listen to pop music นะคะ คือฟังเพลง pop นะ หรือ listen to rock music นะคะ เป็นฟังเพลง rock นั่นเอง ใช้ได้หมดเลยนะคะ สามารถบอกเจาะจงไปก็ได้ค่ะ โดยใช้คำขยายหรือ adjective นะคะ มาวางไว้หน้า music ค่ะ มาดูที่กิจกรรมถัดมานะคะอืมอันนี้เด็กๆจะชอบมากเลยใช่ไหมคะ ก็คือ paint paint การวาดภาพหรือระบายสีนะคะ I like painting หรือ I like to paint นะคะ ฉันชอบวาดภาพระบายสีนะคะ เราสามารถบอกได้สองแบบเลยนะ I like painting I like to paint นะคะอ่ะแบบนี้ค่ะนักเรียนกำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย Play with friends play with friends play with friends นะคะ แปลว่าเล่นกับเพื่อนค่ะสำหรับใครที่ช่วงเวลาว่างๆนะคะ free time ของนักเรียนเนี่ย คือการออกไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า in my free time I like to play with friends อย่างนี้ก็ได้นะคะ in my free time คือในช่วงเวลาว่างของฉัน I like ก็แปลว่าฉันชอบใช่ไหมคะ I like to play with friends ฉันชอบที่จะไปเล่นกับเพื่อนนะ นี่เป็นประโยคนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปเรียนประโยคแบบนี้ต่อในชั่วโมงหน้านะ ส่วนตรงนี้ค่ะ นี่เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ของเรามากเลยนะคะ นักเรียนมักที่จะ talk with friends นะคะ คือการพูดคุยกับเพื่อนเนาะ แต่จริงๆ แล้วการ talk with friends เนี่ยอาจจะหมายการออกหมายถึงการออกไปคุยกันอย่างเดียวก็ได้เนาะ แต่ในภาพเนี่ยก็คือนักเรียนไม่สามารถที่จะออกไปนั่งเล่นหรือนั่งคุยที่บ้านเพื่อนได้ หรือไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นหรือในหมู่บ้านเราได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมดังนั้นการคุยกับเพื่อนๆของนักเรียนเนี่ยก็อาจจะคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ หรือผ่านโทรศัพท์ค่ะ โดยสามารถใช้คำว่า talk with friends ก็ได้นะ หรือจะเป็น chat with friends ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ถัดมาค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ครูพิมพ์สนับสนุนให้นักเรียนทำยามว่างมากๆเลยนะ ก็คือ read a book นะคะ read a book หรือ read books ก็ได้ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือหลายเล่มหรือหลากหลายนะคะ ซึ่งในการอ่านหนังสือค่ะนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสือเรียนอย่างเดียวนะ นักเรียนเมื่อมีเวลาว่างค่ะนักเรียนสามารถอ่านการ์ตูนก็ได้นะคะ หรืออ่านในหนังสือที่นักเรียนเนี่ยมีความสนใจนอกเหนือจากหนังสือเรียนก็ได้นะคะ การอ่านเนี่ยจะช่วยเสริมทักษะในเรื่องของการอ่านและสะกดคำให้นักเรียนนะ ฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะสำหรับใครที่ยังอ่านหนังสือไม่คล่องค่ะ ต่อมาค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่แบบโอ้ยเด็กๆชอบทำยามว่างมากเลย หรือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เด็กๆอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่อย่างครูพิมพ์ก็ทำเช่นเดียวกัน ก็คือ surf the internet surf the internet นะคะ ก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ การท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะ อาจจะนั่งไถ สไลด์ดู Facebook นะคะ หรือ Instagram อะไรอย่างเงี้ย หรือตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ดูนู่นดูนี่อ่านเรื่องราวต่างๆใน อินเทอร์เน็ตนะคะ โดยนักเรียนอาจจะใช้เป็นมือถือก็ได้ใช่ไหม นักเรียนบางคนก็ใช้แท็บเล็ตอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถใช้คำว่า surf the internet ได้เลย ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เจาะจงว่าทำอะไรนะ ถัดมาค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ maybe the most popular in the boys นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่นักเรียนชอบมากๆเลย โดยเฉพาะนักเรียนชายนะคะ นั่นก็คือ play games play games นะคะ คือกิจกรรมเล่นเกมเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เกมเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะ นักเรียน ไม่ใช่แค่เกมในมือถือปกติแล้วเดี๋ยวนี้มีออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ real time เลย หรือจริงๆแล้วการที่ครูพิมบอกคำว่า play games เนี้ยไม่ได้หมายความถึงเกมที่จะต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะคะ เป็นเกมอย่างอื่นก็ได้เป็น card games อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเกมที่แบบว่าใช้การ์ดเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็สามารถใช้ อยู่ในจำพวกของ play games ได้ค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้สำหรับบ้านที่มีสุนัขมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือ walk a dog walk a dog นะคะ คือการพาสุนัขไปเดินเล่นค่ะ หลายๆบ้านนะคะ เมื่อมีเวลาว่างในช่วงเย็น หรือเช้าตรู่เนี่ย เขาก็มักจะพาน้องหมาหรือน้องแมวของเขานะคะ ออกไปเดินเล่นนะ ยิ่งโดยเฉพาะเป็นหมู่บ้านนะคะ ที่มีสวนสาธารณะ บางทีเขาก็จะพาออกไปสูดอากาศไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะก็คือกิจกรรมสำหรับคนสุขภาพดีนะคะ นั่นก็คือ jogging jogging นะคะ jogging คือการวิ่งเหยาะๆค่ะนะ จริงๆนักเรียนไม่ต้องไปออกกำลังกายให้แบบหนักหน่วงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ สามารถที่จะแค่ออกไปวิ่งเหยาะๆเพื่อได้สูดเอาออกซิเจนเข้าปอดนะคะ แล้วก็มีเหงื่อเล็กน้อยในทุกๆวันนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ jogging ค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ นี่ นักเรียนหลายคนนะคะ ก็อาจจะมีเจ้าตัวนี้อยู่ที่บ้านนะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่มีเนาะตอนเด็กๆครูพิมพ์ไม่มีนะ ไปยืมของคุณเพื่อนเล่นเอา นะคะ อันนี้ก็คือ roller skate นะคะ คือการเล่น roller blade นะ ในภาษาไทยเราก็อาจจะเป็นเรียกว่า roller blade นะ หรือการใส่รองเท้าที่มีล้อใช่ไหมอืม อันตรายเหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนยังเล่นไม่ไม่คล่องนะ ยังไม่สามารถเล่นได้เก่งได้เนี่ยควรที่จะมีอุปกรณ์ safety นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนับเข่าหรือที่ศอกนะคะ เพราะว่ามันจะล้มได้ง่ายหลายคนนี่เข่าแตกมาแล้วนะคะ roller skate ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมวันนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวนี้เด็กๆเนี่ยมีกันเยอะมากเลยนะคะ เจ้าเครื่องเล่นชนิดนี้นะคะ ก็คือ scooter นะ ฉะนั้นกิจกรรมที่จะออกไปขับ scooter ก็คือ ride my scooter หรือนักเรียนจะเป็น ride a scooter ก็ได้นะคะ คือออกไปขับ scooter นะ I like to ride my scooter หรือจะพูดยาวๆนะคะ In my free time I like riding my scooter นะคะ ในช่วงเวลาว่างในฉันชอบออกไปขับสกูตเตอร์ของฉันเล่นมากนะคะ ต่อมาค่ะกิจกรรมนี้นะคะ น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันแต่อาจจะยากหน่อยในช่วงนี้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถออกไปได้นะคะ นั่นก็คือ picnic นะคะ P I C N I C picnic ก็คือการออกไปนั่งปิกนิกอยู่ข้างด้านนอกนะคะ อาจจะเป็นในสวนหรือเข้าไปที่บางทีเขาก็จะมีการขึ้นเขาเข้าป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไปแคมปิ้งนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องปิกนิกอยู่ในบ้าน สวนหลังบ้านหรือสนามหน้าบ้านกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะกลัวโรคโควิดกันอยู่ใช่ไหมคะ ถัดมานะคะ โอ้โห กิจกรรมนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทำด้วยซ้ำนะแต่ว่าไหนๆก็อยู่บ้านช่วงนี้แล้วนะคะ อยากให้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักเรียนทำด้วยนะคะ นั่นก็คือ clean the house clean the house นะคะ clean C L E A N นะคะ clean เนี่ยแปลว่าทำความสะอาดนะคะ clean the house ทำความสะอาดบ้านนะคะ จริงๆ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง clean the house the whole house เลยทั้งบ้านก็ได้ เอาแค่ clean my bedroom เออทำความสะอาดห้องนอนของตัวเองอย่างเดียวก็ได้นะคะ In my free time I clean my bedroom นะ ในช่วงเวลาว่างในฉันทำความสะอาดห้องนอนของฉันได้แหละนะคะ นี่ค่ะหนึ่งกิจกรรมถัดมานะคะก็คือ swimming คือการว่ายน้ำค่ะเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยใช่ไหมที่จะออกไปว่ายน้ำนะคะอ่าอีกหนึ่งกิจกรรมถัดมาค่ะอันนี้ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ride a bicycle นะคะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วคือการปั่นจักรยานนะคะ และก็นี่ค่ะสำหรับเด็กสมัยใหม่เด็กยุคใหม่ใช่ไหมบางคนก็ถือโทรศัพท์คนละเครื่องเลยออกไปนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีกล้องก็โอเคออกไปได้นะคะ ก็คือ take photos หรือจริงๆจะบอกว่า take pictures ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพบางคนเนี่ยชอบมากเลยออกไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ใช่ไหมไปอัพลง Facebook ใช่ไหมคะอ่าไปโพสต์ status โพสต์รูปนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่หลายๆคนเนี่ยจริงๆแล้วชอบออกไปทำแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะถ่ายรูปสวยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ นักเรียน take photos มาต่อกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็มาแรงเหมือนกันนะในช่วงนี้ <laughs> นั่นก็คือ plant trees นะคะ plant trees กิจกรรมปลูกต้นไม้ค่ะ หลายบ้านเลยนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยหันมาปลูกต้นไม้กันนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยดูแลง่ายใช่ไหมแล้วก็ไม่เห่าด้วยไม่เหมือนสุนัขใช่ไหมล่ะดูแลง่ายเสียงไม่ดังด้วยนะคะ ดูแล้วก็สดชื่นนะคะ plant trees ปลูกต้นไม้ค่ะ นักเรียนอาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หาเวลาว่างนะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ออกไปลองปลูกต้นไม้เล็กๆก็ได้นะคะ หรือถ้าใครที่มีพื้นที่ใหญ่หน่อยเนี่ยก็อาจจะปลูกเป็นต้นใหญ่ไปเลยนะคะโอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะที่นักเรียนได้เรียนรู้มากับครูพิมพ์นะ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ ในกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราได้เรียนไปคำศัพท์ต่างๆเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น สอง กิจกรรมนะคะ ก็คือเป็น indoor activity and outdoor activity นะคะ นักเรียนพอที่จะบอกครูพิมพ์ได้ไหมคะว่า indoor activity and outdoor activities เนี่ยมันต่างกันยังไงมันหมายถึงอะไร อ่า มันต่างกันก็คือเพราะว่า indoor activity เนี่ยเป็นกิจกรรมในร่มนะคะ ส่วน outdoor activity เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ด้านนอกหรือกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ จากที่ครูพิมพ์ได้สอนคำศัพท์มาก่อนหน้านี้นะ นักเรียนพอจะยกตัวอย่างให้ครูพิมพ์ได้หรือเปล่าเอ่ยว่ากิจกรรมไหนเป็น indoor activity และกิจกรรมไหนที่เป็น outdoor activity พอนึกกันออกไหมคะอ่าพิมพ์ลองยกตัวอย่างแล้วกัน เช่น clean the house clean the house is indoor or outdoor เป็น indoor หรือ outdoor คะ Clean the house. Yes, clean the house is indoor activity นะคะ เป็นกิจกรรมในร่มค่ะ เพราะนักเรียนเนี่ยก็ทำอยู่ในบ้านใช่ไหม But ride a bicycle is outdoor activity นะคะ เพราะว่ากิจกรรมปั่นจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมกลางแจ้งใช่ไหมเอ่ย ไม่มีใครที่นั่งปั่นจักรยานอยู่ในครัวใช่ไหมอืมเราก็ต้องปั่นออกไปข้างนอกนะคะ อ่า นี่ก็คือความแตกต่างเนาะของ indoor activity แล้วก็ outdoor activity ค่ะ ถัดมานะคะช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะนักเรียน ช่วงนี้นะคะเป็น assignment หรือภาระงานที่คุณจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะ จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นกิจกรรมที่จะมามุ่งเน้นเอาคะแนนของจากนักเรียนอย่างเดียวนะ อันนี้เนี่ยถือว่าให้นักเรียนเนี่ยได้ทบทวนความรู้นะที่เรียนไป เพราะว่าถ้านักเรียนแค่ฟังครูพิมพ์อย่างเดียวเนี่ยนักเรียนจำไม่ได้แน่นอนนะคะ วันนี้ วันนี้ตอนเย็นเนี่ยจริงๆก็อาจจะลืมแล้วก็ได้ว่าเรียนไปทั้งหมดกี่คำนะฉะนั้นครูพิมพ์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยจดจำง่ายๆนะคะ ก็คือให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ โดยแยกจดให้เป็นในหมวดของ indoor activity และ outdoor activity ค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ เราเขียนลงไปเลย เป็นหัวข้อก่อนนะ เป็น leisure ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลย indoor activity มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ outdoor activity นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาเขียนได้ นักเรียนเนี่ยก็ต้องเรียนคำศัพท์ของพิมพ์ก่อนใช่ไหม และคิดก่อนว่า เฮ้ย กิจกรรมเนี้ยเป็น indoor หรือเป็น outdoor แล้วค่อยเอามาจดศัพท์นะ เป็นยังไง เออ เห็นไหมคะ ได้ใช้ความคิดหลายชั้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกท่องคำศัพท์ดู แรกๆเนี่ยก็อาจจะเปิดดูก่อนนะ แล้วก็หลังๆเนี่ยก็ลองปิดสมุดดูบ้างว่า เอ๊ะ เรายังสะกดได้อยู่หรือเปล่านะคะ อืม ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนักเรียนนะ ให้สามารถที่จะไปเรียนรู้หรือว่าไปพูดในคาบเรียนหน้าได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูพิมพ์แล้วนะสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ นักเรียนนะคะอย่าลืมว่าการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถจะเรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้นะ ถ้านักเรียนเนี่ยยังจำไม่ได้นะคะ หรือว่ามันไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถกลับมาเปิดวิดีโอนี้ซ้ำได้อีกเลยนะคะ มากเท่าที่นักเรียนเนี่ยจะเรียนเข้าใจแล้วก็พึงพอใจเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ นักเรียนจะต้องไปทำงานที่ครูพิมพ์สั่งไว้ด้วยนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ